ยังไงสุดท้ายเราเราเราต้องได้โคจรกลับมาทำงานร่วมกันแน่แแบบมัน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 ต้องมีให้ได้ทุกคนได้เห็นแน่แแบบไทยฟีเจหรือเจฟีไทยอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวมันมันมันเหมือนมันมันแค่แยกจากความเป็นยูนิตเฉยเฉยอะเราติดตามผลงานเราใช่ใช่ใช่ครับอยากให้อยากให้ทุกคนรอติดตามแต่ระหว่างนี้ก็ติดตามผลงานเพลงเดียวผมไปก่อนขอบครับ ปล่อยเพลงล่าสุดปล่อยไปแล้วครับผมเพลงรอยยิ้มไกลๆก,ก็ไปฟังได้ที่ มันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องหายไปเลยแบบช่วงช่วงที่เป็นเป็นล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยผมช่วงช่วงั้นก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเออมันมันยากหน่อยแต่ว่าพอพอจบมาตอนท้ายปีแล้วเนี่ยก็สุดท้ายก็ได้กลับมาทํางานทุกทุกอย่างที่มันค้างไว้จนครบหมดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ปิดกล้องทั้งตัวหนังแล้วก็ทําเพลงอะไรเงี้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว,ลวก็ก็ดีครับผมสุด สุดท้ายเราเราสามารถจบปีได้ด้วยดีครับผมเอาเอาจริงจริงก็ตั้งแต่ที่พี่ที่ที่พี่เจออกไปเนี่ยผมก็ปล่อยเพลงเดี่ยวของผมออกไปแล้วแล้วแล้วลลผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็นเออเรียกว่าอะไรศิลปินเดี่ยวต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเนื่องเนื่องเรื่องเรื่อ่อที่แบบพี่เจไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนตอนตอนที่เจอพี่เจละล่าสุดตอนที่เห็นรูปนายไปนายครบอะครับพี่เจก็ยังพูดอยู่เลยว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาแบบฟีดกันหรือว่าแบบมันคือคือมันอาจจะไม่ใช่ยูนิตคู่แล้วแต่มันก็็ออออออาาาจจจจะะเเเเเปนนนหมมืฟีีีดไไไ่่รรยง้คับผแตว มีมีแน่นอนครับผมตอนตอนตอน,ตอนนี้ก็คุยคุยกันไว้แล้วเพราะผมอยากมาก <laughs> สใจหายครับว่า,าอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนจังหวะแรกสุดก็รู้สึกน,นิดนึงครับผมแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าผมเคารพการตัดสินใจของเขามากๆเลยนะเพราะว่าผมผมก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจทุกทุกอย่างที่ที่ที่ททททหมายถึงว่าที่เขาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าออดีแล้วแหละที่ท,ที่ที่หมายถึงว่าพอแบบพี่พี่เจเขาเขารู้สึกว่าเขาแบบ อยากจะออกไปแล้วเขารู้สึกเขาสบายใจเขาเขาอยากจะไปทําใน way ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าสุดท้ายผมผมรู้สึกว่าเราสามารถกลับมาโคจรเจอกันได้อยู่ดีอย่างอย่างอย่างที่บอกว่ามันเป็นการฟีดกันเป็นเออมันมันมันยังเป็นปกติอยู่าอะไรอย่างเงี้ยตอนปรึกษาไม่ได้มีครับผมเขามีตอนโทรมาบอกตอนที่เขาเหมือนตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็โทรมาบอกทีเดียวแต่แบบตอนนั้นผมก็เอ้ย จริงหรอบรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนแบบเออเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของพี่เจเพราะพี่จริงจริงพี่เจก็ก็เป็นคนที่เหมือนแบบเป้าหมายเขาชัดอะครับผมแล้วแล้ว้เขาก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนแบบสุดท้ายแล้วเขาเขาเขาอยากออกออกไปทําอะไรที่มันเป็นเวของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเลยเหมือนได้ได้ออกไปทําแล้วก็เอาจริงๆผมก็แอบฟังเพลงพี่เจแล้วด้วยนะอยากอยากให้ทุกคนได้รอติดตามค่อนข้างดูดเดือดเหมือนกันคือผมอะเพิ่งได้ หลังจากนานมากๆอ่ะผมเพิ่งขึ้นไปได้นั่งรถพี่สาวผมนะผมเพิ่งรู้ว่ามันแบบมันมันคือด้วยความที่มันหลายปีแล้วครับมันเกือบจะสิปีแล้วแล้วมันก็แบบมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยลราแบบคุณแม่ก็ก็มาบอกว่าแบบมีไอมีไอเดียนี้ลองทําดูไหมเรื่แล้วเ,เราอยากเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อะไรใหญ่หญๆเราก็เลยโอเครวมกันญาติญาติอะไรคนด้วยครับผมแล้วก็แบบรวมรวมกันเป็นของขวัญวันเกิดที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนรถเพราะว่ารถมันแบบ เบรกก็เบรกสั้นๆจะขับก็แบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยของเราเราก็เลยเหมือนเปลี่ยนเขเลยทีเดียวรวมๆกันหลายๆคนช่วยๆกันครับอะไรนะฮะกีฬาโอ้ก็ก็เอาเอาจริงๆมันมันคือหลายๆคนแหละครับผมส่วนส่วนส่วนของผมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนึงมันก็มีแบบญาติๆด้วยอะไรที่ถามว่าไงบ้างตอนที่คุยก็ตามในคลิปเลยแหละครับจริงๆคือคือคือหมายถึงว่าด้วยความที่วันนั้นอ่ะเขาอ่ะจะมีปาร์ตี้แล้วเขากำลังแบบ เตรียมตัวการสวยที่สุดในงานวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเ,เขาก็ไม่สนใจเลยไม่สนใจที่จะลงมาข้างล่างเลยผมกับแม่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาลงมายื่นให้แล้วเขาก็ตามในคลิปอย่างนั้นเลยครับผม